รู้สึกแสบตาแล้วก็มีน้ำตาไหล แต่พอดีก็ได้มีผู้มาแนะนำเกี่ยวกับตัวยาคอนแทคลองลองกินเองสามารถสัมผัสได้นะครับ
ค่ะ
กินสองเม็ดแรกจะมีความรู้สึกว่า
อือฮึ
สบายตาไม่มีความแสบ
อ๋อค่ะ
ในไอ้ ตานี่รู้สึกว่าจะลดลงลดลงมาก
อืมอืมค่ะ
ความพร่ามัวของสายตานี่ก็
ดีขึ้น
ก็ก็ดีขึ้นนะมองชัดเจน
มองเห็นชัดขึ้นอ๋อ ค่ะ ประทับใจมากเลยนะคะ ก็ถ้ามีคะแนนให้ ดีคอนแทค สัก สิบ คะแนน ท่านอาจารย์ให้เท่าไหร่คะ
ครับครับผมให้เต็ม
ก่อนที่พี่ผินจะทานตัว ดีคอนแทค พี่ผินมีปัญหาสายตายังไงจ๊ะ
มีปัญหาสายตาเกือบเป็นต้อกระจกค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ไปผ่ามา
อะฮะ
ผ่ามาแล้วก็ยังไม่ดีขึ้นอยู่ก็เลยลองสั่งมากินดูอะค่ะ
อ๋อ จ้ะ แล้วหลังจากทานแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
แล้ว หลังจากทานแล้วก็ดีกินแล้วชัดเจนมากเลยสายตา
อือฮึ แจ่มเลยใช่ไหมคะ
แจ่มเลยค่ะ
มองเห็นชัดนะคะโอเคค่ะ
มองเห็นชัดเลยค่ะ
คือคนที่จะทานดีคอนแทคนะครับ อาการคือตาจะแดงนะครับ
ค่ะ
จะแสบเคืองตานะครับ เวลาขับรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยน้ำตาไหลตลอดนะครับเวลาโดนลมนี่ก็แสบเคืองตาตลอดมากเลยครับตอนนี้
อืม อืม ค่ะ ก็ตอนที่ส่งครั้งแรกอะค่ะ คุณตาจะแดงมาก สังเกตว่าตอนนี้ค่ะ คุณตามีอาการตาใสขึ้นแล้ว อาการที่ตาแดงก็คือหายไป แล้วน้ำตาคะหยุดไหลตั้งแต่สัมผัสได้ที่ เอ่อ ทานประมาณกี่กล่องคะ
คือน้ำตาหยุดไหลประมาณสักสองกล่องอะครับ คือสัมผัสได้เลยว่าโอเคเลยครับดีคอนแทคช่วยได้จริงๆครับ
อืม ค่ะ ตอนที่เป็นนะคะ คุณป้ามีอาการต้อเนื้อมีอาการยังไงบ้างคะ
มีอาการปวดตาแล้วก็แสบตาน้ำตาไหลตลอดค่ะ
อืมค่ะ ค่ะ
แล้วก็เวลานั่งรถอย่างนี้โดนลมก็น้ำตาก็จะไหลแล้ว ในตาของป้าก็จะเคืองมากเลยค่ะ มันจะแดงสองข้างเลยค่ะ
อ๋อ ค่ะค่ะ
ค่ะ พอไปทานวันแรกก็รู้สึกว่าไม่ค่อยเคือง พอ วันที่สองก็รู้สึกน้ำตาไม่มี น้ำตาไม่ไหลหยุดไหลก็ก็ดีขึ้นค่ะ
อืม แล้วก็ที่สัมผัสว่า เอ่อ สัมผัสได้ว่าเห็นผลชัดเจนก็ประมาณหกเม็ดใช่ไหมคะที่ทาน
ใช่ค่ะ ทานไปหกเม็ด
อืม
ก็รู้สึก ปกติแล้วก็ดีขึ้นทุกวันนี้ก็ไปไหนมาไหนก็คือ ไม่มันไม่ปวดเหมือนแต่ก่อน ดีใจมากที่ได้มาเจอตัวนี้ เป็นนับว่าเป็นบุญของป้า
ก็เห็นผลชัดเจนเลยครับที่ว่า เอ่อที่เป็นเหมือน ควันขาวๆข้างๆเนี่ยจะมองจะหายไปแล้วแล้วก็รู้สึกว่าสายตาเราจะมองข้างกว้างขึ้น
ก่อนทานมีอาการยังไงบ้างคะ
ก็ตาพร่าตามัว มองก็ไม่ค่อยชัดเท่าไรครับ
แล้วเห็นว่ามีน้ำตาออกด้วย
ใช่ ๆ ๆ มีน้ำตาออกบ่อย เช็ดอยู่เรื่อยอะ
แล้วหลังทานล่ะคะเป็นยังไงบ้าง หลังทานมา
ทานก็ดี พอทานไปแล้วมันก็ใสขึ้นนะ ตามันก็ใสขึ้น มองเห็นชัด
ประมาณกี่วันคะที่ทานไปแล้วก็สัมผัสได้
ทานไป สองสาม วันนี้แหละ
อ่า ใครมีปัญหาสายตามาทางนี้นะคะ เรื่องปัญหาตามัวเป็นเรื่องใหญ่นะคะ วันนี้บุ๊กมีผลิตภัณฑ์ดีๆมาแนะนำนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ ดีคอนแทค นะคะ แล้วก็มีลูกค้าตัวจริงเสียงจริงที่ทานแล้วก็เห็นผลจริงๆนะคะ เดี๋ยววันนี้ให้ลูกค้าเล่าให้ฟังนะคะว่าเห็นผลยังไงนะคะ ค่ะ ก่อนทานพี่วันนี้มีปัญหาสายตายังไงจ๊ะ
แสบตา
อือฮึ
ตามัว
อือฮึ
แล้วก็อะไรอะ โดนลมอะไม่ได้
ค่ะ
ดูทีวีก็ไม่ชัด
อ๋อค่ะเห็นบอกว่าเอ่อไปผ่าตัดมาแล้วใช่ไหมคะผ่าตัดต้อกระจกแล้วหลังจากที่ผ่าแล้วเป็นไงบ้างคะ
ค่ะ ใส่แว่นดู ค่ะผ่ามาแล้ว แต่ก็ยัง ก็ยังมัวอยู่นิดหน่อยอะ ก็เลยก็เลยสั่ง
อืม
ดีคอนแทค
อืม อ๋อค่ะแล้วหลังจากที่ทานนะคะเป็นไงบ้าง
ดีขึ้นค่ะดีขึ้น
อือฮึ
ชัดขึ้น ดูทีวีไม่ต้องใส่แว่น
อ๋อค่ะเห็น
อ่าน้ำตาก็ไม่ไหล
อ๋อค่ะแล้วทานไปประมาณสักกี่วันคะที่สัมผัสได้อะ
อ่า ประมาณ หกเจ็ด วันเอง
ค่ะ
ตอนที่เอ่อก่อนที่จะทานอะค่ะมีปัญหาสายตายังไงคะ
เรารู้สึกแสบตาแสบแสบเบ้าตาเนี่ยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มันเจอฝุ่นมากๆรู้สึกน้ำตาไหลอะค่ะ
อ๋อน้ำตาไหลเป็นมานานหรือยังคะ
ค่ะ นานมากแล้วค่ะ
นานมากแล้วเนาะแล้วเอ่อตัดสินใจทาน
จ้ะ
ดีคอนแทคไปประมาณกี่กล่องคะถึงได้เห็นผลชัดเจนอะค่ะ
แผงแรกก็รู้เลยค่ะ
อ๋อเรารู้เลยใช่ไหมคะว่ามันดีขึ้นเนาะอาการน้ำตาหยุดไหล
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
น้ำตาหยุดไหลแล้วก็
ตาแห้งจ้ะ
อ๋อตาแห้งตอนนี้ตาชุ่มชื้นขึ้น
ใช่ค่ะ
สู้แสงได้นะคะอ๋อตอนนี้ก็มั่นใจมากๆเลยใช่ไหมคะว่า
จ้ะ
ดีคอนแทคสามารถฟื้นฟูดวงตาให้ลูกค้าได้จริงเนาะ
ค่ะ จ้ะ
ถ้ามีคะแนนให้ดีคอนแทคสักสิบคะแนนนะคะให้คะแนนเท่าไหร่คะ
สิบคะแนนเกินสิบ
ตานี่ไม่ไม่แสบแล้วเวลาดูหนังสือไม่ต้องใส่แว่นก็ได้ไม่ไม่
ตอนนี้ไม่ต้องใส่แล้ว
ค่ะขับรถอย่างนี้ไม่ก็ไม่ไม่ไม่ต้องพึ่งแว่นแว่น
สบาย
ไม่ต้องพึ่งแว่นตาแล้วค่ะ
สายตา
บางคนถ้าบางคนที่เขายังลังเลหรือเขาไม่เข้าใจเขาก็คิดว่าเราโม้เป็น
เรา
ค่ะ
ตัวแทนเป็นนายหน้าขายอะไรหรือเปล่าอย่างนี้แหละ
เราห่วงสุขภาพไว้ก่อนใช่ไหมเราเอาดวงตาเป็นสิ่งสำคัญใช่ไหมเราเอาดวงตาเราปลอดภัยไว้ก่อน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะๆ ค่ะ
ไอ้เรื่องเงินทองน่ะไม่เท่าไม่ใช่ไหมตราบใดที่เรายังหาได้น่ะ
ใช่ค่ะ คุณพี่พูดถูกมากเลย
เออใช่จริงๆตราบใดที่เงินทองนี่เออเรายังโอกาสที่เรายังหาได้แต่ดวงตานี่มันจะไม่ได้แล้วเราจะหาหาแบบนี้เนี่ยมันไม่ได้แล้วถ้าเราสูญเสียไปเนี่ย
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
คือเหมือนกับสนิทเลย
ค่ะ
อยู่ในโลกมืดเลย
เดี๋ยววันนี้นะคะคุณแม่จะมาทานให้ดูเป็นการยืนยันว่ามีการทานจริงเห็นผลจริงนะคะปกติคุณแม่ทานแบบไหนอยู่คะ
ค่ะ ทานเช้า
ค่ะ
หนึ่ง เม็ดนะคะ
จ้ะ ค่ะ
เย็นก่อนนอน
ค่ะอ่าเดี๋ยวคุณแม่จะทานให้ดูนะคะค่ะ
คือ ค่ะ ถ้าเราไม่ทานตอนเย็น เราก็ทานก่อนนอนเลยนะคะ
อืมค่ะลักษณะเม็ดเป็นแบบไหนคะคุณแม่
เป็นเม็ด
เดี๋ยวโชว์นิดนึงค่ะ
รี ๆ สีส้มนะคะ
นี่นะคะถ้าเป็นตัว ดีคอนแทค นะคะจะเป็นเม็ดแบบนี้นะคะลักษณะเม็ดแบบนี้แล้วก็บรรจุในแผงสีน้ำตาลแบบนี้นะคะหนึ่งกล่องมีสามสิบเม็ดเนาะ
ค่ะ ทาน ทานง่ายนะคะค่ะ
จะทานง่ายอ่ะคุณแม่เดี๋ยวคุณแม่ทานให้ดูเลยค่ะนี่นะคะก็เป็นลูกค้าตัวจริงเสียงจริงนะคะที่เคยมีปัญหาสายตานะคะแล้วก็ทานผลิตภัณฑ์ตัว ดีคอนแทค นะคะแล้วก็เห็นผลลัพธ์ชัดเจน
ต้องขอขอบคุณ ดีคอนแทค ที่ให้ดวงตากลับมาดีเหมือนเดิมนะคะ
อ๋อ
ขอบคุณมากค่ะ
อ๋อนี่นะคะนี่นะคะเป็นเสียงจากผู้ใช้จริงนะคะมีความประทับใจเนาะถึงกันต้องขอบคุณนะคะที่เอ่อ ดีคอนแทค ให้ดวงตากลับคืนมาเราไม่ต้องอยู่ในโลกมืดเนาะไม่ต้องมีอาการทนทรมานกับอาการสายตานะคะค่ะแล้วตัวผลิตภัณฑ์ตัว
ค่ะ ค่ะ
ดีคอนแทค ค่ะมันดีจริงอย่างที่เขาออกสื่อไหมคะ
ดีจริงค่ะ
ค่ะ
ร รับรองคุณภาพเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย
โอ้โห ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะเรียกได้ว่านะคะยิ่งเรามาทานเองเห็นผลจริงก็ยิ่งมั่นใจใช่ไหมคะคุณแม่
ให้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ